ไปไปไป
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
โอ้มันแห้งไปนู่นแห้ง
ไปหาปูหัวกะมาเนาะพี่น้องกำลังคั่วปูกำลังล้างปูครับ
เราสั่งเอานุ่นใส่ไปด้วยสั่งไปเยอะ
ไปหาปูหัวกะมาครับให้พี่น้องเบิ่งปูนำกันเนาะ
มันจะได้รู้ว่า
นะ
มันสี่ตัวโอ้มันโลกว่าหมดแล้วน่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งปูใหญ่ดู
ปูใหญ่
นี่ครับปูทะเลเนาะ
ผมคิดว่ามันเป็นกิโลกว่าแล้วนะขนาดนี้
เอาบ่เอาบ่ โอ้แต่นี่ก็โลแล้ว
สิสั่งเบิ่งติ
โล
สี่ตัวโลสองโล
นี่ครับ
โลสอง
สาม
ปูทะเลเนาะพี่น้องตัว
โอ้ ยเนาะ
โลสอง
ใหญ่ๆครับ
ผมว่าแล้วโลสอง
จักโตเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
หากันนี่ออกโลหนึ่งพอดีหา
สี่ตัว
สี
กันนี่ออกโลหนึ่งพอดี
่โต
สี่ตัว
สี่โตโล2
หากันนี่สี่
เออ
ขีด
ตัวโลหนึ่งพอดี
โลหนึ่งพอดีสี่ตัวโลเนี่ยนี่โลหนึ่งพอดีเนี่ย
นี่โลหนึ่ง
นี่โลหนึ่ง
อันนี้ตัวใหญ่เนาะ
วางสี่ตัวโลเลยเห็นบ่
นี่ครับตัว บ่ใหญ่ปานใดก็อยู่ในน้ำนี่ครับในหลัง
นี่แหละ มันธรรมดา
มันก็แพง
ปัญหาในถ้าตัวหนึ่งก็ 500
อันนี้ถ่ายบ่ค่อยเห็นปานใดมันอยู่ในน้ำ
มันแพงขนาดนั้นกิโลละพันเดียวกันนะ
โอ้
มันจริงๆ
ถ้าสอนว่าเนี่ยตัวเล็กกว่านี้น่ะ 500น่ะตัวเดียวน่ะ
ตัวที่500 ถามไปก็อยู่ตลาดอ่ะ
เนี่ยลาอยู่ไปตลาดนะ
นี่นะตัวน้อยก็ตัวนี้ซ้ำเนี่ย
ที่เราเขาขายนะ
เล็กกว่าน่ะ500น่ะเจ้าคิดดูมันจะกิโลละพันได้ยังไง
500
อันนี้ไปหามาจากทะเลเนาะพี่น้อง
มันไม่อยู่ได้พัน
เดี๋ยวพี่จะคีบมาใส่
ไปหามาจากชายทะเลเนาะครับเป็นปูทะเลครับ
เดี๋ยวผมจะล้างไอ้ตัวนี้
ไปหามาเองแต่ว่า
ที่เอาคีบตัวนี้
เทียบกับราคาอยู่ตลาดกะ
มันมีบ่ในนี่มีกล้ามบ่
ตัวนี้ก็สิตกประมาณ500เหรียญไต้หวันเนาะครับ
ไม่ เอาโยนเข้าไปแบบที่มีกล้าม
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดครับ ถ้าแม่นซื้ออยู่ตลาดครับ
โยนเข้าไปให้มันละลายน้ำมันจะได้ขาย
ถ้าแม่นซื้ออยู่ตลาดก็ประมาณ500เหรียญไต้หวันเนาะตัวนี้ ตัวเดียวครับ
ไม่กล้าฉีด
ต้องเอามือไปเทียบให้เจ้าเบิ่งจังหูจักว่าหน่อยใหญ่
นี่ ป้าต้องเอานี่ออกมาป้า
อันนี้ ก็โตหลุดลงมาอีกครับเนี่ย
นี่ นี่เอา นี่ว่างอย่างนี้แมนตัวนี้เดี๋ยว
จับตบ
เอ้ามันสิอัน โบโอว่ามันสิ
แต่ว่าจะไปเสี่ยงกับตัวอื่น
นี่ครับซุ้มหนึ่งก็อยู่ในนี่หลายตัวอยู่ครับเนี่ยแต่อยู่ในน้ำครับบ่เห็นชัดปานใดเนาะ
ตัวอื่นนี่หนี บขาด
อันนี้พอแล้ว
แต่มันเสี่ยงกับ
อันนี้รุ่นน้อยลงมาอีกครับได้หลายตัวอยู่ ถ้าซุ้มใดตัวน้อยๆก็สิเอาไปดองน้ำปลาเนาะ เอาไปดองน้ำปลาไว้ถ้าใส่
นี่เอา
เนี่ย
ตำส้ม
ป้า
เอาไรงวมลงไหม
นี่ ไล่ไหนไล่ไงไล่งอมสิเอา
นี่ครับตัวพระเอกครับเนี่ย
ตัวยักษ์ไง
อันนี้ยักษ์ใหญ่ครับเนี่ย
มือเทียบเบิ่งเอามือบายเบิ่ง
นี่ครับนี่ประมาณนี้ครับ
เอางวมไล่นั่นให้เบิ่งหน่อย
ประมาณฝ่ามือ
งวมไล่หลังมัน
ยางบางยางอะไรยางรุ่น เรื่อง
แต่ว่าย่ายางหลุดใส่มือขาดปดอีกเลย นี่ครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ปูไงกล้ามหลุดไปข้างนึงแล้วพี่น้อง
ไม่มีอะไรมัน
มีอะไรแล้ว
เพราะว่าปูชนิดนี้เนี่ยมันสิ ถ้ามันได้หนีบอีหยังก็สร้างครับถ้ามันได้หนีบอีหยังครับเนี่ยมันสิสลัดกล้ามทิ้งทันทีครับ วิธีการของมัน หนีบคนหรือหนีบหยังก็แล้วแต่ถ้าได้หนีบกึ๊บสลัดกล้ามถิ่มแล้วก็โตมันสิแล่นหนีเลย
หนีบพ้นเนี่ยได้ไปหาหมอแล้ว
ครับ ถ้าจับบ่ทันเนาะ
ได้ไปหยิบเลยเหรอ
ก็สิทำการหนึ่งเนาะพี่น้อง ทำการหนึ่งครับ
กัด
นอนครับไอ้เพิ่น
โอ้ตัวเดียวมันเต็ม
นอนในที่นอนนี่แหละครับเนี่ยอันเหมาะสมนี่แหละเอา
เต็มแล้วตัวเดียวนึง
ต้องคอยหาอะไรแล้ว
นี่ครับกำลังสิทำการหนึ่งปูพี่น้อง
หาแนวจริง
เอาแนวมาติงมันอย่างเงี้ย
เลี้ยลวดเป็นลวดเท้าผ่าหอยยุ่ง
ปลาไม่มัดเอาเลย
เอาย้ำหนึ่งก็ต้องเอายางออกว่าแม่นบ่
โอ้อย่างออกเดียว
เอาหนึ่งทั้งยางมาตัว
ห่วยมันสิยางเปียใส่ปูตัวเนาะ
ล้างหลายๆน้ำจะได้
แต่ว่าบ่เปียดอกว่ามันบ่แม่นนั่น
บ่แม่นอันนั้นไฟเนาะเป็น
บ่แม่นไฟจูดมันบ่เปีย
ถ้าทงยางต้มน้ำมันก็บ่เป็นหยัง
บ่เพิ่นเปียก็บ่เปียดอก บ่ได้เบิ่งมันรวมกันในนั่นหลายๆเนาะมันคาน้ำอะ นี่ก็น้ำเลิกไปอีกละบัดนี้ เอาใส่ซึ้งแล้วจังนั่นกำลังคั่วปูเอา
อยู่ในนี่ป่ะพวกนี้
เรื่องรถไป
อันอยู่ในอันนั้นกระสังนี่ต้องเอาฝามาจ่อซะก่อนจังจะใส่ได้ติ
นะ ตัวเล็กตัวเอาไว้ดองเอาไว้ในนี่
ไอ้นี่
เอามือไปกันมันเลยสิไม่เป็นไร
แน่น
แม่นดองมันขาดเลยตัวนึง มันหนีบกัน
โอเคว่า อันไหนใส่ซึ่งก็ไปเลย
โอ้นี่ครับบรรดาโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อ๋อเท่ไป
อันนี้โตบ่ใหญ่ปานใดครับ
โอ้มันหนีบกันมันทะลุดองเลย
เป็นปูทะเล
ดองหมุนอีเนี่ย
คู่ไหม เอาไปดองไว้ตัวใหญ่ๆก็เอาไปดองไว้เลย
โตจังซี่ก็สิเอาไปดองน้ำปลาพี่น้องไว้จะใส่ตำส้ม
เนี่ย
ยังมีแบบนะ
นี่ยังมีอีกตัวหนึ่งวิ่งจุดๆนี่
ตัวเล็กเอามือจับเลย
เนี่ย
ไม่มีกล้ามนะ
มันกล้ามมันหล่น
กัดเสียง
โอ้ยกล้ามกับตื่นเนี่ย
หลุดไปแล้ว
จับ
เสด็จไปบนนี้ เสียไปเลย ตัวใหญ่แล้วมันใส่สามตัวมันเต็มซึ่ง
เบิร์ดสุโตนั่นเต็มพอดี
เอาแต่ตัวใหญ่น่ะใส่
ทำมันขวดแล้ว
เอานี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
คันบ่ซั้นมันเอาใส่ซึ้งยากเอายางมาหัดเบิดซุโตโลดสอนจั่งใส่ซึ้ง
มันต้องหัดแม่ คันหัดแล้วมันสิบ่ขวางขางกันนะมันจับเลี้ยงกัน
มันจังเลี้ยงได้
เอาสั่นทำ
คันบ่หัดเฮาไปเลี้ยงมันบ่ได้ไปจับมันบ่ได้แล้ว
การหัดก่อน
อันนั้นน่ะหลักหนึ่ง
ตกหัดเสดโต
ถังได้หมดเอาใส่นี่ก่อน
ว้ายบริการตกมัน
เทเท
บ่อยากออกอีก
พันมาเลยตัว หายางก่อนยางผมเลยว่า
เดี๋ยวล่ะนะฟ้าหมองงุ้มอยู่
โอ้เป็นแต่สะออนเลยพี่น้องปูใหญ่
อ้าวมีดไป เอาแนวขีบมาก่อน
มือคุบแล้วนะ
โอ้ยกล้ามเพิ่น
ว้าว
เอา
กาเสียงมัน
เอาเสียงเนาะ
รัด
โอ้
เดี๋ยว
ระวังเด้อ
จับไป จับไปกำนึง
แนวคีบอีกอันหนึงเดี๋ยว
ยกขึ้นมายกขึ้นสูงให้มันคีบให้มันจับ มันคือว่าจับ
จับแหนบมันน่ะจับแหนบมัน
ปั๊บ
กำ
เฮ้ย
ไปแล้วคนตัวนึง
เอา อ๋อบ่มีกล้าม
โน่นนั้นมันมีกล้ามแบบ
นี่ พระนี่ ช่องมันดูนี่
โอ้พูดล่ะ
มึงเก่ง
เออเห็นหน้าคนฮู้จักว่าใหญ่บ่ใหญ่
<laughs>
ไปจังไหนบ้าง ใต้ทำไงบ้าง
จงจับสองคนจงจับสองคน
มัดแบบได้มัน
พับใส่กัน
นะ
กำมาเนี่ย
อันตรายขนาดนี้
กำเลยกำให้แน่นเลย ปวบ
ของแท้นี่เป็นล้อแรกมันเลย
<laughs> ล้อเลียนก็มันบ่ได้
หลุดไม่ได้เลยนะกำไปนะหลุดตอนนี้ปุ๊บเลย
ว้าย <laughs> อย่าบอกสั่นเอาไว้ยัง
มันแบบหลุดดอกนั่นเลย
เฮ็ดจังไงวะ เขาคือมัดอะไรวะ
มันสิ กล้ามมันสิโลนก่อนเด้
เสียกฟางเนาะเขาเอามือคมไว้เขามัดมือเดียวสำเดียวน่ะเสียกฟาง
โอ้ยเขาก็เก่งเนาะเขาก็เฮ็ดประจำเนาะอันนี้
สอดหน้าสอดหลังสอดหน้าสอดหลังมัดเลยมัน
เขาก็เป็นไปหามาจากนั่นนั่นเขาเป็นพ่อค้าเนาะ
แม่นเอาสอดเข้าข้างขาม นี่สอดเข้าข้างขาม
มือหลุดออกมานิดนึง อ๋อ มัด
มัดตัวพี่ผมปล่อยบ่ได้ ล็อกเบิ่งรถนะมือไม่สมัครเรียนล็อกขาหนึ่งก่อน
ครั้งนี้มัน
ห่วยห่วยห่วย
เดี๋ยว
แมนบ่
จับไปดีเด้อ
เข้ามา ไปกำเดียว
ก็มินเห็น
มันขา
มินบ่ยัง
มันนั่นแล้วก็มันสิมัดยาก
หนีบช่วงขามันเนี่ย
ขาใส่น้ำขาหมุน
เอา ก็มาเห็นสองทบเส้นเดียวทำสองสามทบไปเลยถ้ามันนั่นนะ
มันรวม
สามทบสี่ทบเข้าไปเลย อันตรายสูงเลยลูกพี่ไปล่อแรกมันเลย เข้ามา
ตั้งเชื่อเลยไว้ฉัน
เข้ามาอีกเข้ามาอีกว่ามันยังไม่วิด
สามตัวสามตัวนี่ก็เต็มซึ้งพอดีเลย
อ๋อ เออ ปลาว่ามันอันตรายบ่
ใช่อีกว่าเนี่ย
กันนั้นแล้วมันเป็นตะย่านแห้งกัน
ตัวเนี่ยมันให้นี่
ถูกไป
เดี๋ยว
มันหนีบเหล็กเลย
เหล็กนี่มันบ่ อันมันเนี่ย
ยากขนาดว่า มันจะเอามาดอกพี่ตายดูแล้ว
พูดเหรอ
มันขึ้นป้ามัน ให้มันหนีบไปก่อน
ให้มันหนีบอยู่หันละมันจังบ่ได้มันหนีบเฮาให้มันหนีบเหล็กอะนะ
เอา
มัดแต่กล้ามมันไม่ได้บ่มัดแต่กล้ามมัน
เออรัดแต่กล้ามมันก็ได้ตัวตาย
แต่กล้ามมัน
รัดพัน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 แน่นๆรัดตัวไอ้นี่มันเออ
ตัวนี้นี่บ่
แต่ว่ามันสิหลุดเด้อล่ะมันสิหลุดเด้อมันสวย
มันบ่อยู่ แต่ต้องทบทุกยางเข้ามาก่อนเอาเข้ามาด้านขามันนี่
แน่นๆ
เข้าขามัน เข้าไปมันได้เนี่ยปล่อยเลยมัน
ป๊บ
วาย
หลุดมาอีกหลุดมาอีก
เข้าลึกกว่านี้อีก เข้าไปสุดขาฝั่งนี้ก่อน แรงน้ำหลุดมือพอ
โอ้นี่กล้ามแตกเลยมันหนีบกันจนมันแตกเลย
มึงมันหนีบจนกล้ามมันหักเลย
เข้ามา
คือมันหักแต่ใดเด้อ
เป็นใหม่ๆอยู่แม่นไหมกล้ามมันแตก
เข้าไประวังเดี๋ยวผมจับมือเข้าไป เข้าขามันหมดก่อนขามันเข้ามาหมด โอ้กินยากแค่ว่าเฮากินของใหญ่นี่
กำลังเตรียมใส่ซึ้งครับ
วะ
เดี๋ยวแล้ว
มันใส่ซึ้งสิตัวนี้ยังอีกตัวหนึง
ตัวนี้ตัวนี้พวกนี้ไม่ต้องมัดตัวเล็ก
แล้ว ไอ้ตัวเล็กนี่บ่ต้องมัดดอกนี่พวกนี้
เอา ตัวใหญ่ได้กินยากนี่สมตายาตัวใหญ่
ตัวเล็กนี่ตั้งหาก
เอา
มันน่าไปทอดกรอบไปตัวเล็กๆเนาะ
เออถ้าทอดฟูมันจะดีอยู่
ครับ ทอด แต่บ่ได้บ่มี
เบิ่งห้อยหมูเขาแทงหลังมันด้วย
บ่มีแป้งครับบ่ได้ซื้อมา
หูจงปงเลย
เปียเท่งขัง
ทอดไม่มีแป้งก็ทอดฟูน้ำมันเฉยๆก็ได้ใช่นั่น
เอามันคือวันนี้เข้าตรงจุดสำคัญ โอ้ วันมาไปขาย สุดแป้งพอ ตัวนี้มันเป็นไรกล้ามมันมี
เออนั่นหลุดแล้ว
เอาละมันหลุดจาก
ใช่ได้อีกเว้ย
เอาบันไปได้จักตัวมาเบิ่งดู
ก็ตัวนั่นเนี่ย เออเนี่ยตัวหนึ่ง
เอ้ฟ้าปิดเตรียมพร้อม
มื้อนี้ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เออนั่นล่ะนั่น
มาเลย ทิมใส่ทิมใส่เลยพวกบ่ได้นั่นนะ
บักใหญ่กันตัวนี้ก็ได้ไปหนีบ
ว่า
มาเลยป้าเอามาเลยทั้งสองเลย
ตัวน้อยเด้อบาดเนี่ย หนีบกันมาเนี่ย
ลงในรู
เอาไปเลย
นั่นแหละโอเคโอเค
เอา
มาเบิ่งดูซ้ำนี่ก็สิเต็มแล้วว้าเอามาอีก
ได้อีกที
ตัวใหญ่ปูใหญ่
ให้มันเต็ม
เอา
ตัวไหนนะ มามันเต็มมาอีก โอเค
ถ้างั้นถ้ามันไม่ต้องนึ่ง
เอามาอีกมาอีก
ได้อีกบ่
หมดก็ได้ตายเอาทำกินวันหลังก็ได้ตัว
มันสิขังไว้
มันตายเบิดแล้วเนาะขังจะได้บ่มันน้ำทะเลเน่าหมดนะ
เอาใส่ช่องฟิตตัวให้มัน
โอ้เออมันตายช่องผิด
นั่นนะช่วยฟิตช่องฟิตตู้เย็นไหม
เอา
แต่ว่ามันบ่มีกล่องใส่คือว่าล่ะ
แถมเอาแถม แถมตัวน้อยใส่กลาง
มันบ่อิ่มกันเด้เอามันอิ่มกัน
เนี่ยเอานึ่งทีเดียวไปลดครับ
เอามาอีก ตัวใหญ่ๆนะตัวน้อยเอามายัง
เหลือก็กินตอนเย็นไป
นี่
เอามันอิ่มกันไหม
นู่นละ กินใหม่กินทีเดียว
เอาน่ะ
มาอีก
ไปลด
เอาไว้แต่ซุ้มถะดองติ
นั่นบักใหญ่
เอาไปเตอร์ดอง
เนี่ย
บักใหญ่เนอะมันเอาไว้ที่พวกสีดอง
ที่มีกล้ามไหม เออที่มีกล้าม
เอาไว้ที่พวกสีดองกันนะ
วันที่ดองนะ
พวกนี้สีดองกับดอง
เออ
หนึ่งไว้ทีเดียวมันแล้วเลย
มันแรงเลยครับ
ขันเอาไว้ติ
นึ่ง เหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้คือเก่า
อยากกินเขาก็กิน กินไม่ได้ก็กินสองมื้อ
เนี่ยตัวนั้นท้องที่ตัวมันแตกนะ
เอาไป
เอาที่แตกไหมที่
ไป ตัวแตกออกมา
พวกปุนนินเอาไปลดปุนนิน
แตกไหม เอากล้ามมันไปนั่น
งั้นเน่าเลย เอาหอยเอาไปเลยนึ่งเลยหอยหนึ่งตัวหอยหนึ่งตัว
นี่บอกหอยปน
อันไหน
ชี้บ่
มาอีกดิ
อันไหนจะเหลือไปดองก็เอาไปนะ
มันสิดองเบิดเลยตัวน่ะ
เอาวะ
ใหญ่ๆใหญ่ๆนี่ก็ดองหล่น
โอเคโอเคเอา
รีบ
ประมาณนี้ดองเอาก็ได้
ไป
ครับดองไว้ดอง
โอ้โห
อันนี้ไว้
ดองไม่ต้องนั่นนี่นะเดี๋ยวเสียอีกเน่า
เฮ็ด ปูดองน้ำปลาเนาะพี่น้องนี่ไว้ใส่ตำส้ม
ไว้ดองแบบใดดอง
ฝาปิดไว้ก่อน
จักน้อยก็สิมารอเบิ่งตอนสุกพุ่นละเนาะพี่น้องจัดการกำลังหนึ่งแล้ว เอาไฟก็บ่เปิด มืดดึกตื้อ
ว้าคมไม่ได้
ครับ มาทำการ หนึ่งแล้ว ไม่มันแม่นบ่ล่ะนั่นน่ะ
มันต้องมันตายนี่
มันสิดันขึ้นได้บ่นั่น
ได้เพิ่งบาดเพื่อ
ฝาหม้อ บ่ขึ้นดอก
ปลาช่องมันเด้อ
บ่ขึ้นดอกก่อน
เดี๋ยวไปเที่ยวสถานที่หญิงมาก่อน
เอาไว้ตอนสุกเนาะพี่น้องเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับ
กระปุกห้องนี่ว่าไอ้ตัวเล็ก
ดีเหมือนกัน
เลยครับ
แล้วแกงผงกะหรี่ทำเป็นบ่ล่ะ
หนึ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ทำเป็นเด้อเขาว่าแกงใส่ผงกะหรี่อะไร
นี่สีสันเนาะพี่น้องเนาะ
ใครทำ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินหนึ่งปูตัวใหญ่ๆน้ำกันครับพี่น้องครับปูทะเลพี่น้อง
อู้
กินข้าวเที่ยงอยู่ในไต้หวันเนาะพี่น้อง
แกอยาก
เอาแต่สอนเจ้าอยากถ่ายให้
หนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปให้
เต็มซึ้งเลยครับนี่สีสันนี่หนึ่งสุกแล้วเนาะ
ดูมันถ่ายเด้อ
เอามาถ่ายก่อนลูกพี่มาถ่าย
กินปูน้ำกันพี่น้อง
แกถ่ายเลย ให้มันสมใจอยากเมียเลียใจตายเลย
ปูตัวใหญ่ๆเอา เนี่ยนายพรานผมกำลังแกะ
ไทยใกล้ๆมันจะว่า
<laughs> นี่ครับนายพราน
ใหญ่หน่อย
นายกำ
ผู้หาปูครับเนี่ย
โอ้ถ่ายไก่มันยังตัวใหญ่อยู่ป่าเต็มซึ่ง
ลังฝึกเป็นนายพรานครับแต่บ่ชำนาญนะครับ
อันนี้ก็นายพรานคือกันเนี่ยเพิ่นกำลังหาเพิ่นนั่น
อันนี้
เพิ่นผู้ไปหาปูมาเนาะพี่น้องเอา
อยู่บ้านเรา
สีสันสดสวยงามๆหนึ่งปูแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับ
อยู่บ้านเราผักขนาดนี้
เอามือไปจับขอบนวดจะตายมันจะรู้ว่า
ราคา
ป้าดเมื่อป่า
ให้มันเห็นว่ามือคนนะ
ราคา
อย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไป
หม้อนี้ก็ประมาณ
เออ
1,000 กว่าบาทนะครับ
วัวมันอยู่บ่ได้อยู่
ประมาณ 2,000 เนาะ
ครับประมาณ
ประมาณ 2,000
ได้ภาพมันใหญ่แค่นะ
ครับ
ถ้าซื้อเนาะ
ถ้าซื้อประมาณ 2,000 นะครับเพราะว่าเป็นปูทะเลหา
อ๋อมันเต็ม มันสี่ตัว
พี่ของเขา
ยาก
เอ
ไงคักเลย
อ
เขาขยายเลยเขาขยายไทย
เต็มหัวลูกพี่มาถ่ายไหมลูกพี่อะ
เอามานั่งกินมานะมากินมานะ
ฮะ
ลูกพี่ไหนโทรศัพท์พี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เออ
มันแต่งหล่อนะ
โทรศัพท์มาเลย
ทำหล่อเลยโอ้ย
ถ่ายให้
เดี๋ยว
แต่งโทรศัพท์มาเดี๋ยวจะถ่ายป้าจับตัวใหญ่กึ่งกล้ามเลยพี่มันตอนนี้มันไม่มีวิสงแล้วป้าเมื่อตอนมันมีวิสงอ่ะกึ่งกล้ามเลยเอาเนี่ย
แต่ยุดเห็นแต่ยุดก็โอ้โหกู
จับกล้ามมันใส่ได้เลยจับ
นี่ เอาไปจัดการเลยจัดข้าวไป
อยากจะไปแท้
บอสิกับเอาสำนีกับพอแห้งแล้ว
เลย บอกของป้านะกึ่งกล้ามมันรู้ไม่มีสงมันรู้คักดีกว่า
ถ้าแต่ยุดเห็นเนี่ยแต่ยุดบอก
ส่งไปให้แบบน้อยๆมัน
คือที่อยากมาแท้แต่
เบิ่ง
ไม่ไปหยุดเบิ่ง
ถ่ายไปให้หยุดเบิ่งก็ได้
มาครับพี่น้องครับ
อยาก
เอาลงมือแล้วเด้อ
ไปหยุด เอาถ่ายไปหยุดดู
เดี๋ยวให้อาจารย์สอนใส่ไปเดี๋ยวยังมาทันเห็น หนึ่งสองสาม
เอาไปยั่วให้พี่ดิ
มันยังไม่งงแน่
เอาไอ้รูปนี้ไปรูปเดียวก็พอแล้ว
โอ้โห
สมตำครับพี่น้องสมตำก็กินไปแน่แล้วล่ะ
เอา
เอาเลย
กินล้อปูเอา
อย่า
ปูกับหัวกระสุก
นุ่มนะ
มากระเสียดแก่ก็มีพี่น้องพี่แซ่บๆ
โอ้ยแต่กล้ามเดียวก็ว่ามัน นักได้บางกล้ามเดียวได้
เรียกควันทุบเอาซะเนี่ย
กัดบ่ติ่งอยู่นี่วะ
กองเข่าเหนียวครับนี่
เอาท่านเขาจะควันที่ตะปูทุบเอาเด้อ
ไหวแล้วจัดอีหลีว่าบานเดียว
อยู่ใส่กับทิมเข่าเหนียวบ่ได้ครับพี่น้อง
ไม่ได้
เอาเหล็กมาเนาะทุบเอา
เอาอัน
เดี๋ยวสิ
หัวตัวอยู่วันเดียววะบานเนี่ยเบิดติดเลยบาน
นั้นเด้แนวอันนั้นเด้แนวอันคีบเด้เหล็กคีบเด้
มันกินไม่ได้แล้วไงบาน
<laughs> ใหญ่หลายก็กินยากดิ
มีอาวุธเดียว ที่คนไทยใส่กันประจำบ่รู้ว่าอยู่หม่องใดแน่ วะอาวุธเดียวที่คนไทยเขาฮิตกัน บ่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
เอาตะกี้ เห็นว่าสันในหนังเขาก็เอาสากตัวตี
โอ้ยเลียนออกมาเลยวัน อาวุธ
โอ้สากมาถูกก็กินเอาตัวหนึ่ง
กินมาได้เด้เนี่ย
โอ้
อยากแต่ไว้แล้วมันยังกินมาได้อยู่เท่าเดียวนี่
เอ้ยแข็งบันได
กวนยังปึ้งเลยอ่ะปะกินมาได้รูปมันแลนออกเลยเนาะ
มันนั่นหรือมันแน่นบ่เนี่ยแน่นบ่
มันแลนออกกันเนื้อเนี่ยโจโลเลย
เนี่ยแน่นนี่ติ
ปะเนื้อมันแลนออกเลย เนี่ยดอกมันคือเก่าเลยเนาะ เด็ก อยากกิน มันมาเลี้ยงไง
ส่ง
กำลัง
ส่งรูปก็ส่งเลย
ม่วนน้ำ คลิปอยู่
เอา เบ๊
เอากินก่อนเอาไม่เป็นไร
นั่นน่ะ จะร้องไห้มันแบบ
หลายรูปแล้วเกิดทำไมมันเยอะมาก
โอ้ย
ขนาดนี้
กินไม่ได้หรอก
แล้วมันลงเฟซอีกลงเฟซก็กลัว
กินหนึ่งปูแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
บางดู มึงไม่รู้ใส่มือนะ
ลงเฟซก็กลัวทีมงานจะบอกว่าเอา3 ครั้งแล้วแบบมีได้กินปูกลัวเขาจะ
โอ้ ย
ว่าให้ว่าทำไมมีได้กินปูอะไร
บางดู สากกระเบียทุบหัวก็จะได้เบิ่งดูเนื้อมัน
กินแต่ปูว่ะ บ้านใกล้ทะเลเด้
ปะเนื้อนั่นนู่นน่ะ
โอ้ครับเอง
มันน่ะ
กล้ามใหญ่ๆพี่น้อง
เอามาเองดูล่ะเนื้อ
ติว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 
โอ้ยหวานจ่วยเลยว่ะ นัวขนาดว่าเนื้อวะ
เนี่ยมันดีนะ
กล้ามมันแซ่บเด้อ
โอ้ยกัดผิดจังหวะนี่
เขียวหักเด้อ
เดี๋ยวหัก
โอ้น้ำนัวในกำมา
เสียงพัดลมอยู่
น้ำนัวรีไว้ในกำมา แต่วันกินบ่ได้มาง่ายเด้อ สุสานเลย
เดี๋ยวกัดเอาที่แปดกิน
โอ้ยมันบ่แปดหรอกครับปัน
มันธรรมดาตัว
ไงมันผมจะได้ทุบว่ะเดี๋ยวหักเดี๋ยวเอาอย่าไปเสี่ยงดิไปเล่นน้ำมันดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหักนี่
ปั้นเสียงกับโพกแตกแล้ว
เฮ็ดเล่นน้ำมันนี่เขาหักดิ
เขียวหัก กัดอีกปูจนเขียวหัก โอ้มันก็ ตำเปียก
ในกำอย่าว่าน้อยเด้อ
ตำเปียกอีหยังเนาะนี่แม่
เบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ แปลว่าความหนามัน
ตำซ้อนเนาะ
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ คงเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ในลูกพี่นี่ขึ้นนั่นยกแทน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มาพี่น้องมากินปูตัวใหญ่น้ำกันเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อน
โอ้ยไปใส่ไปเอา
สุขสำบายดีจงเป็นของพี่ของ
หนึ่งอย่างดี
ไปได้ยัง
น้องสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าไปของเจ้าไม่ได้จับมาให้พี่เนี่ยตัวเนี้ย
ฝากกด
เจ้าเราเป็นคนจับมา
Subscribe กดติดตามให้ช่องบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นเด้อพี่น้องเด้อ
ดีบ่แตกได้ปูเนาะ
เออ
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีคร
จับแต่ละคนไม่แตักว่ะ
บ